อทั้งนั้นค่ะ สู้ๆกรี๊ด อ้ำอ้ำ คือเพื่อนแบบว่าตั้งใจทำเซอร์ไพรส์ให้พี่เบนมากแล้วก็ช่วยเพื่อน
รู้ไหมว่ามันดียังไงรู้ไหมว่าสุขใจเพียงใดรู้ไหมว่าชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไปเธอรู้ไหมว่าก่อนจะเจอ
จำเนื้อไม่ได้
รู้ไหมฉันเคยเป็นยังไงรู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นยิ่งใหญ่สักเท่าไรเธอ เธอทั้งนั้นที่ทำ
แฟนนี่คือแฟนชีสเค้กนะคะ
ให้ช่วงชีวิตของฉันน่าจดจำ
แฟนชีสเค้กค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ค่ะ ขอบคุณ
สวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ
สวยมาก
ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้
ฉันนั้นได้เจอ
เธอสุดที่รัก
พี่เบนยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย น่ารักมากเลยอ่ะ จำเนื้อไม่ได้
รู้ไหมว่า
จำเนื้อไม่ได้
ชีวิตเก่าๆของฉันนั้นเปลี่ยนไป รู้ไหมว่าก่อนจะเจอเธอรู้ไหมฉัน
รู้ไหมว่ามันจะร้อง
รู้ไหมการที่ได้เจอเธอนั้นยิ่งใหญ่สักเท่าไรเธอ ก็เธอทั้งนั้น
เจอทางนั้นที่ทำ เธอ สวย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 
ตั้งแต่ได้เจอเธอ ขอบคุณสวงสวรรค์ที่เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้เจอ เธอสุดที่รัก สวงสวรรค์ที่เราได้เจอกันขอบคุณคนคนนี้ที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉันนั้นได้ เจอเธอ
เอ้ย
เธอสุดที่รัก
น่ารักมากเลยดูดูดู
เธอสุดที่รัก
สุดยอด น่ารักมากเลยคู่เนี้ย
ขอบคุณนะคะอาจจะไม่พอนิดนึงนะคะแต่ว่าอยากให้คนที่รักที่สุด ฟังค่ะ ไม่เขินนะ
โอเคนะฮะ ไม่จะหวานขนาดไหนนะครับอิจฉาจังเลย
ไม่ได้ขอเขาแต่งงานเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เออ เอาก่อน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 พูดกันก่อน Happy Birthday อ่ะ
จะบอกว่า
Happy Birthday ก่อน
จะบอกว่า Happy Birthday ที่รักที่สุดในโลก
อย่าลืมจ้างก่อนนะ
เขินนะก็คือแบบว่าก็คือแบบว่าก็คือแบบว่า ว่าตั้งใจโอเคปะ
เออเออเออ
เดี๋ยวกลับไปซ้อมวงต่อ ไม่ครบเดี๋ยววงครบ เฮ้ยคลิปนานกูว่า
เอาถือถือถือให้กูบ้าง
นั่นไง
ไม่ อันเนี้ยโซเชียลกูแต่ไม่มีกูอยู่ในห้องเลยโอเคเปล่า
อ๋อไม่มีกลุ่มไม่ได้อะอันนี้คือคนถ่ายคลิป Socialcam ให้ชีสเค้กเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ
โอเคขอให้ชีสเค้กกับ ไปตลอดไปเลย Happy Birthday พี่เบนซ์ด้วย
ค่ะ
Happy Birthday ปุยปุยด้วย
อ่า
รักออโต้แอนเจิลแล้วก็ everybody
เอ้ เฮ้ยไม่จัดฟันแล้วสวยวะเฮ้ย
ไปแล้วนะมึง
ร้องไม่พอร้องได้เชี่ยมาก
เออ